สำหรับใครที่หาหรืออยากปล่อยไอดีพร้อมเล่น ผมแนะนำเพจนี้เลยนัสลาวการลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายหรือสแกนเข้าได้เลย
สวัสดีครับก็วันนี้นะครับไม่ผมไม่เคยนะกับช่องนัสนามการนั่นเองนะครับก็วันนี้นะผมมีรหัสมาขายนั่นเองนะครับ370 บาทนะรหัสนี้บอกเลยว่าโคตรสวยโคตรคุ้มโคตรอันตรายนะ370 บาทนะครับแสงมืดแม็ก2ตัวนะครับราคานี้ก็เป็นราคาพื้นฐานนะก็มี collabo ตามภาพเลยนะครับส่วนในคลังก็มีอีกนะ collabo แล้วก็ แสงมืดนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า รหัสนี้นะครับราคานี้มีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะโอเคก็เล่นกันที่ทีมกันเลยนะครับโอเคนะครับมาดูกันที่ทีมนะครับสำหรับ skin ป้อมปราการไม่มีนะครับ โอเคนะครับ9ดาวมีประมาณนี้นะมีเซวะแม็กนั่นเองนะครับ แล้วก็มีมิกุเนาะกบม่วงมี2นะครับ มีคินโซนั่นเองนะครับแล้วก็ดาวินชีเนาะ แล้วก็จะเลื่อนเร็วนิดนึงนะครับช่วงนี้เพราะว่ามันไม่ค่อยมีตัวอะไรมากมายนะมี มูลลดน้ำหนักนะครับแล้วก็มุนฮอกกี้มือใหม่นั่นเองนะเป็นการบินทั้ง2ตัวนะครับ โอเคแล้วก็น่าจะมีชากะไม่ใช่ชากะดิเทนกะนะครับอีกตัวหนึ่งนะโอเคแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่เกียร์กันต่อนะครับโอเคนะสำหรับเกียร์นั่นเองนะครับมีทายากินั่นเองนะครับเป็นเกียร์โดมันยำนั่นเองนะครับแล้วก็มีขวานจันทรานั่นเองนะครับบอกเลยว่าเกียร์นี่สวยมากๆนะมีร่มจันทราด้วยนะครับโดมันยำ2นะครับ ส่วน limited ไม่น่ามีนะผมถ้าที่ผมเช็คมาไม่มีนะครับเกียร์ช่องกลางนะครับไม่ค่อยอะไรเด็ดมากนะครับแต่มีชุดฮาโลวีนถึง3ชุดเลยนะถือว่าดีนะครับชุดฮาโลวีนนะ โอเคครับช่องกลางไม่มี limited นะช่องท้ายนั่นเองนะครับมีหมวกของเมกุมินนั่นเองครับที่เป็น limited ไม่น่าจะมีเพิ่มแล้วหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับก็ซื้อไปเปิดเกียร์คริสต์มาสนะผมแนะนำในดีนี้ก็คือจะเกิดเลยนะครับโอเคนะมาดูที่ด่านยากนะครับอยู่ด่าน105นั่นเองนะครับเก็บได้ยาวมากนะก็นั่นแหละสำหรับใครที่อยากจะไปเก็บตามสบายเลยนะครับนะเก็บได้โคตรยาวนะตอนนี้อัปเดต นะครับด่านยากก็คือเกินแบบมานี่แล้วนะโอเคนะครับส่วนหอคอยนั้นนะครับอยู่ที่ด่าน70นั่นเองนะครับก็สามารถไปเก็บเพิ่มได้ยาวๆๆอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับก็ไอ้นี้ปั้นได้ยาวนะสำหรับใครอยากจะปั้นนะครับหายดีกำลังปั้นเนี่ยก็แนะนำนะครับไอ้นี้เลยคุ้มแน่นอนนะโอเคนะครับส่วน PVP นะครับตอนนี้อยู่ลีกทองแดงนั่นเองนะครับแล้วก็ผมจะมาตีบอทนะก็ไม่เชิงบอทหรอกแต่ทีมอาจจะยังไม่โหดมากนะก็เอาเป็น test แรกแล้วกันนั่นเองนะครับเพราะว่าผมหาทีมโหดยากนะลีกนี้นะครับ โอเคนะครับแรกก็ประมาณนี้นะมาชิลปล่อยตัวไวนะครับ แต่แรกอาจยังไม่ค่อยแบบลื่นไหลนะครับอาจจะแบบต้องมีรออะไรบ้างนะถ้าเปิดคูณ2ก็ประมาณนี้เลย นะครับมาชิลนี่สแปมโหลดได้เลยนะครับดูดิโคตรไวนะ ก็เน้นสแปมมาชิลนะไอ้นี้ <laughs> โอเคนะครับก็ชนะไป โอเคนะสำหรับไอดีนี้นะ370 บาทนะครับลิงก์เพจใต้ล่างคลิปสำหรับใครที่สนใจเนาะก็สามารถไปแจกกันได้นั่นเองนะครับบอกเลยว่าสวยมากๆนะไอดีนี้นั่นเองนะครับถ้าถามเรื่องความสวยนะผมให้เลยนะครับ8 เต็ม 10ในไอดีนี้สวยมากนะครับไปหาแบบเกียร์เพิ่มไปหาบาล็อกอะไรเงี้ยมันก็ บอสมืดนะครับมาแทนพวกฟิตหรือว่าบาลสวินอ่ะไอดีนี้โหดมากนะครับก็ใครที่อยากขายดี Ranger นะครับหรือว่าอยากจะฝากขายอันนี้ฝากขายผมไม่แน่ใจแต่ใครที่อยากขายแล้วกันนะก็สามารถทำมาได้เหมือนกันนะครับที่เพจนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะโอเคมานี่ผมน่าจะมีอะไรมากมายแล้วนะครับเอาเจอคลิปหน้ากันนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม